ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ผมเอกแม่สายนะครับ ก็กลับมารับใช้ท่านเหมือนเดิมนะฮะ ครับวันนี้พบกับพระอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระ นะสมเด็จ100 ปีนะครับ พระสมเด็จ100 ปีนี้ก็เป็นพระอีกหนึ่งองค์นะที่ จัดว่า ได้รับความนิยมนะครับ ราคาก็พุ่งขึ้นสูงนะฮะแต่การดูพระ นะครับ พิมพ์100 ปีเนี่ยนะครับ ทำให้หลายท่านนั้นงงแล้วก็สับสนนะครับ ทำให้หลายท่านนี้ไม่สนใจนะฮะเพราะว่าการดูยากนะครับ แม่พิมพ์มีหลายพิมพ์หลายบล็อกนะครับ มีทั้ง เศียร กลมเศียรโตนะครับ แล้วก็ทั้งเส้นด้ายนะฮะแล้วก็ มีทั้งไข่ปลาเรือนไข่ปลาชัดนะครับนะไข่ปลาต่ำอะไรเนี่ยก็เรียกกันไปนะครับ นะฮะ แต่ที่สำคัญนะครับเราจะมา ให้ท่านนะครับได้ศึกษานะฮะแล้วก็ได้เรียนรู้นะครับในการหา พระนะฮะ100 ปีกันนะครับ ประการแรกนะฮะเราก็ดูก่อนนะครับว่าพระ100 ปีนะครับ ก็จะไม่เหมือนพระสมเด็จทั่วๆไปนะฮะแต่จะเอามวลสาร ของ พระสมเด็จรุ่นเก่าๆนะฮะปี 2408 ถึง 15 เนี่ยนะฮะ มาผสมอยู่ด้วยนะครับ ถ้าสังเกตนะฮะมวลสารด้านหลังเนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามีมวลสารฝังอยู่นะครับเนี่ยเป็นจุดเป็น จ้ำนะครับ เนื้อของพระนะครับก็มีหลายแบบหลายวัณณะนะครับ เป็นเนื้อผงนะฮะซึ่งมีผงแล้วก็มี สมุน คือเป็นสมุนไพรแบบพุทธคุณนะฮะผสมอยู่นะครับ นี่ฮะ มีมวลสารเก่าๆนะครับ ฝังอยู่นะฮะ จำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ บางองค์นี้นะจะเห็นรอยแตกรอยแยกรอยแยะนะฮะของ หลังพระนี้อย่างชัดเจนเลยนะครับ นะฮะก็มีหลายแบบนะครับ นะฮะทั้งแบบเรียบนะครับ ทั้ง แบบหลังแตกเป็นลาย นะฮะก็มีนะครับแต่สำคัญนะครับ ต้องมีมวลสารเก่านะครับ ฝังอยู่ ให้เราได้มองเห็นกันนะครับ จากการสังเกตนะฮะจาก ตำราหลายๆเล่มนะครับผมก็ศึกษาดูนะฮะเดี๋ยวเรามาดูองค์จริงกันดีกว่านะครับ แล้วก็มีมวลสารนะครับซึ่งคาดว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียน ที่ผสมเข้าไปนะฮะ ครับก็ทำให้พระนะครับมี ความขาวขุ่นนะครับบางองค์ก็ออกเหลืองนะฮะ แต่ด้านหลังเนี่ยนะครับบางองค์นี่จะเป็นการ เหมือนกับทาขี้ผึ้งนะครับทาขี้ผึ้งไว้นะฮะเพื่อกันติดบล็อกหรือว่ากันบล็อกติดอะไรทำนองนี้นะครับ ดังนั้นการปั๊มตายางเนี่ยนะฮะที่สำคัญนะครับจะดูว่าพระแท้ไม่แท้เนี่ยนะฮะคือตายางของ พระ รุ่น100 ปีเนี่ยนะฮะสังเกตก่อนนะครับว่าตายางเนี่ยนะฮะจะ มีการพิมพ์เข้าไปนะครับแล้วก็จะเกิดการหดตัวนะครับก็จะเกาะเป็นเม็ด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 ตามลายเส้นนะครับสมมุติว่ามีการลากเส้นยาวแบบนี้นะฮะครับ พอพิมพ์ลงไปเนี่ยตายางก็จะยาวโค้งเหมือนกันนะฮะพอสักพักหนึ่งตายางก็จะหดตัวเข้ามานะครับเหมือนน้ำบนใบบอนนะครับก็จะเป็นจุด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 นะฮะถ้าหากว่าเห็นตายางเป็นเส้นตรงที่เรียบ เลยอย่างเงี้ยนะครับก็กรุณาอย่าหยิบคนละกันนะฮะครับเส้น ตายางนะฮะสังเกตว่า จะมี จุดนะครับเนี่ยจุดแบบนี้นะและไม่เหมือนกันนะครับจะห่างบ้างถี่บ้างอะไรทำนองนี้นะครับถ้าหากว่าเห็นตายางนะฮะเป็นรูประฆัง นะฮะ ที่ชัดเจนแล้วก็รูประฆังเป็นเส้นค่อนข้างจะตรงแล้วก็ติดกันเลยนะครับกรุณาอย่าหยิบนะฮะ ครับแล้วก็บริเวณรอบข้างนะครับ100 ปีเนี่ยฮะจะมีการเริ่มตัดนะครับมีการตัดนะฮะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับว่ามีการตัดนะฮะแล้วก็จะเห็นรอยตัดชัดเจนมาก นะครับ นะผมก็พยายามซูมอยู่เดี๋ยวนะฮะ เอาห่างนิดนึงนะครับจะได้เห็น รอยตัดของ100 ปีนะครับ ไม่ชัดแบบนี้นะฮะ ครับการตัดเนี่ยฮะเขาจะเริ่มตัดตั้งแต่ชั้นล่างเนี่ยลงไปเนี่ยชั้นล่างเนี่ยนะฮะ ขอบบังคับพิมพ์ตรงนี้นะเริ่มตัดนี้ลงไปนะครับจะเห็นเส้นตัดเนี่ย นะครับค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะ ครับค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะ เนี่ยจะเห็นรอยตัดอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยตัดอย่างเงี้ยนะรอบเลยนะครับรอบองค์พระเลยนะฮะ ครับสังเกตดูให้ดีนะฮะ เนี่ยจะเห็นการตัดแบบนี้นะครับเนี่ยตัดอย่างเงี้ยรอบองค์พระเลยนะครับ เนี่ยนะฮะการตัดนะครับ เนี่ยแบบนี้นะฮะ จะเห็นรอยอย่างเงี้ยนะจะเริ่ม ตั้งแต่เส้นบังคับพิมพ์เนี่ยลงไปนะครับก็จะเห็นมวลสาร แฝงอยู่ด้วยนะครับเป็นมวลสารเก่านะฮะ การดู100 ปีนะครับ นอกจากสังเกตตายางแล้วก็ดูว่าองค์พระเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วนะครับ ประการแรกนะครับที่จะต้องมองก็คือจุดตรงนี้นะฮะจุดตรงนี้ก็ ใช้ความสังเกตนะครับว่าเป็นจุดใหญ่หรือจุดเล็กนะฮะถ้าจุดใหญ่มากๆนี่อาจจะเก๊นะครับ ส่วนมากจะเก๊นะฮะแล้วก็มีการขยื่นนะครับไข่ปลาเรือนบ้างขยื่นบ้างหายบ้างไม่ติดบ้างอะไรทำตรงนี้ก็มีนะฮะ ครับ จากการสังเกตครับองค์นี้นะฮะไข่ปลานี่จะอยู่ บริเวณด้านบนนิดนึงนะครับ นะฮะตำแหน่ง ไข่ปลาเนี่ยนะฮะไข่ปลาตรง เนี่ยนะครับของ100 ปีเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วบางองค์นะครับก็จะเลื่อนลงมาอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยตรงบริเวณกึ่งกลางเลยนะครับ ก็จะมีนะฮะแต่กึ่งกลางเนี่ยส่วนมากจะเป็นไข่ปลาค่อนข้างจะใหญ่นะฮะถ้าหากว่าเลื่อนลงมาตรงนี้ก็จะเล็กหน่อยหนึ่งนะครับ นะสังเกตจุดนี้จุดแรกเลยนะครับว่า100 ปีต้องมีนะฮะถ้าเป็น109นี่จะมีตรงนี้ด้วยนะครับเราก็ไม่ต้องสนใจนะฮะมาสนใจ100 ปีนะครับก็ต้องมองดูนะฮะเพราะว่าไข่ปลาเรือนตรงนี้นะครับต้องมีนะฮะ นะข้อ1แล้วนะครับข้อ2นะครับก็มาดูด้านใต้ฐานนะครับเนี่ยนะฮะนับไปนะครับประมาณ4มิลหรือ5มิลนะครับจะต้องมีตรงนี้นะฮะ มีรอยเว้าแหว่งขึ้นไปนะครับ บางพิมพ์นะฮะ100 ปีจะมีเว้าแหว่งเข้าไปนะมีจุดตรงนี้นิดนึงนะครับให้สังเกตว่าเป็น100 ปีนะฮะ ถ้าไม่มีก็อย่าจับเลยนะครับเก๊แน่นอนนะฮะ เนี่ยนะครับ100 ปีนะฮะแต่บางพิมพ์ไม่มีนะฮะอย่างเช่นพิมพ์หลังเต่าพิมพ์ไข่ปลาขออภัยครับพิมพ์เส้นด้ายอะไรเงี้ยไม่มีนะฮะถ้าเป็นพิมพ์ เศียรโตบีเศียรโตเอเศียรโตตื้นอะไรเงี้ยมีนะครับ องค์นี้ ผู้จัดนะจัดเข้าไปเป็นเศียรโตตื้นนะครับเพราะว่า เส้นแซมตรงนี้นะครับค่อนข้างจะจางนะฮะบางเส้นเนี่ยมีเส้นแซมตรงนี้นะครับสวยงามมากนะครับบางเส้นก็จางแทบจะมองไม่เห็นบางเส้นก็ไม่เห็นเลย นะครับ นะฮะการแตกกันยุบต่างๆนี่ของพระ100 ปีเนี่ยนะฮะ มี ผมคิดว่า เร่งทำหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ เพราะว่าพระออกมาค่อนข้างจะ มีวรรณะที่แตกต่างกันนะครับอย่างเช่นผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ถ้าสังเกตนะฮะฐานนะครับนะฮะ จากการแกะเนี่ยนะครับเนี่ยสังเกตให้ดีนะฮะ ตรงนี้จะใหญ่นะครับตรงนี้จะใหญ่นะครับใหญ่นะฮะแล้วก็จะมีเนื้อปื้นอยู่ตรงนี้นะเหมือนกับเนื้อเกินขึ้นมาตรงนี้นะฮะเนี่ยเกินตรงนี้นะครับ ปื้นขึ้นมานะฮะแล้วก็สันของ เส้นซุ้มครอบแก้วเนี่ยนะฮะถ้าเรามองอย่างเงี้ยนะครับมอตะแคงมองอย่างเงี้ยนะครับ จะเห็นว่า นะฮะด้านบนลงมาเลยนะเห็นว่าตรงนี้นะครับเป็นขยักเห็นไหมเหมือนกับ วัดระฆังนะครับ แล้วก็จะเฉียงลงมาตรงๆแบบนี้นะฮะแล้วก็จะลงมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีรอยขยักอะไรตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็จะมาตรงนี้อีกนิดหนึ่งตรงนี้มีเนื้อเกินออกมาไหมนะตรงนี้เนื้อนูนๆออกมาทางนี้นะนูนออกมาทางนี้นะครับ เห็นเนื้อเกินนะครับแล้วก็จะ โค้งออกมาทางนี้โค้งออกมาทางนี้นะฮะเนี่ยเห็นไหม นะจะมีเส้น แนวโค้งออกมาทางนี้เลย นะครับ สังเกตให้ดีนะครับว่า100 ปีเนี่ยนะครับก็ต้องมีหยักตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงมาตรงนี้นะแล้วมาตรงนี้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเลื่อนลงมานะครับมีรอยนูนอยู่ตรงเนี้ยนะตรงบริเวณหัวเข่าอะไรตรงนี้มีรอยนูนอยู่นะครับเนื้อเกินนะฮะเกินเข้ามานะครับแล้วก็จะมีทิว ของครอบแก้วเนี่ยนะครับ นะเป็นแนวสัน เขาหรือว่าสัน เส้นครอบแก้วเลยนะครับจะโค้งออกมานะแล้วก็มาตรงนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ ครับก็จะเห็น มีการเกินของการสร้างเนี่ยเยอะมากนะฮะเยอะมากเลยนะครับด้านนอกนะฮะ ครับด้านนอกเกินมากเลยนะฮะถ้าด้านนี้จะเห็น ว่าเกินเยอะจริงๆนะครับเนี่ยนะผมจะขยายให้ดู นะครับ ถ้าหากว่าเรามองพระ100 ปีนะองค์นี้นะครับก็จะเห็น ว่าซุ้ม นะครับเส้นซุ้มนะครับ มี ปลายซุ้มเนี่ยนะครับ จด นะปลายพระเกศจดซุ้มนะครับแล้วก็เหนือซุ้มมันเนี่ยจะเห็นรอยนิดๆนะครับรอยนิดๆเนี่ยรอยนิดๆตรงนี้นะ เหมือนจะโผล่ออกมานะครับแต่ก็ไม่โผล่ออกมานะมีนิดเดียวจริงๆนะ ครับบางองค์จะเห็นชัดเจนมากเลยนะจะเห็นว่ามีรอยนะฮะซุ้มเนี่ยนะครับจะเหมือนจะโผล่ขึ้นมานิดๆนะฮะแล้วก็จะมีตรงนี้นะเป็นเส้นตรงนะครับนะซุ้มตรงนี้จะตรง นะฮะซุ้มตรงนี้จะตรงมาทางนี้นะครับมาถึงตรงนี้นะมาถึงตรงนี้นะครับเราสังเกตว่าตรงนี้นะครับจะมีเส้นนูนนะจะมีเนื้อนูนออกมาเนี่ยเนื้อนูนออกมาด้านนอกนะครับเนี่ยเนื้อนูนออกมานะครับแล้วตรงนี้ก็จะนะครับดูนะฮะมันจะหักเป็นการหักนะครับตรงนี้ตรงนะฮะมาถึงตรงนี้นะฮะแล้วก็จะหักมาตรงนี้นี่หักตรงนี้มานี้นะครับหักตรงนี้มานี้นะครับ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยจะมีเนื้อนูน คุมไว้ นะครับ นะฮะเป็นการแกะบล็อกที่ ไม่ละเอียดพอนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็น ร่องนิดหนึ่งนะครับ เว้าบางไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะเฉียงลงมานะฮะแล้วตรงนี้ก็จะมีเนื้อนูนอีกเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะ เนี่ยบริเวณ เนี่ยคางตรงนี้ไล่มาตรงนี้เลยนะฮะก็จะเห็นเนื้อนูนอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ผมจะปรับไฟไงให้เห็นได้ดีนะ ครับเนี่ยจะเห็นว่าเป็นลูกคลื่นเลยไหมฮะ นะครับ นะจะเห็นว่าเป็นลูกคลื่นเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ลูกหนึ่งนะฮะตรงนี้ลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมา บริเวณ ตรงนี้ลูกหนึ่งนะฮะครับ แล้วก็จะมาตรงนี้ด้านล่างนี้ด้านล่างนี้นี่ ตรงนี้นะครับ ถ้าสังเกตว่า ท่านอาจจะมองลำบากนิดนึงนะ ผมพยายามปรับ ให้ท่านได้เห็นนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยจะเห็นไหม ว่าตรงเนี้ยนะครับจะมีเนื้อนูนขึ้นมานะครับนูนขึ้นมานะฮะ ครับเส้น นะเส้นครอบแก้วเนี่ยนะฮะสันของเส้นครอบแก้วนะ จะมีการเฉียงหน่อยนะจะแตกๆนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยดูให้ดีจะแตกๆนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นปื้นหนา เลยนะฮะหนาขึ้นมาเลย นะครับตรงนี้จะหนานะฮะ เนี่ยตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยนะครับแล้วตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะ เป็นการหยักนะ1 2นะ3ลงมานี่นะครับแล้วก็จะลงมานี่นี่นี่นะฮะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นปื้นนะครับเป็นปื้นตรงเนี้ยเนี่ยเป็นปื้นนะครับ เป็นปื้นหลัง ออกด้านนอกของครอบแก้วนะครับที่เป็นปื้นออกมานะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะจะเป็นปื้นออกมาเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เป็นปื้นชัดเจนเลยนะครับ ส่วน ตรง นี้นะครับก็เป็น เส้นแซมนะครับ อาจจะมีเนื้อเกินบ้างอะไรบ้างก็ถือเป็นเรื่องธรรมดานะฮะตรงนี้บางองค์ก็มีนะครับบางองค์ก็ไม่มีนะครับตรงนี้บางองค์ก็แตกบางองค์ไม่แตกนะฮะบางองค์ตรงนี้ก็มีการหักนะครับหักศอกแบบนี้เลยนะฮะทิ้งลงมานะครับส่วนมากจะเป็นอกกระบอกนะฮะ อกกระบอกแล้วก็เป็นพิมพ์เศียรโตบีเนี่ยนะฮะแต่ว่าอกกระบอกนะครับตรงนี้จะทิ้งค่อนข้างตรงนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเล็กเป็น แขนเล็กๆนะฮะตรงนี้แล้วมาจับกันตรงนี้นะครับด้านนี้ก็เหมือนกันนะฮะจะเป็นแขนกลมลงมานี่นะฮะสังเกตให้ดีนะครับว่าตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะเนี่ยแขนด้านนี้นะครับ จะมีทิวเนื้ออยู่ตรงนี้เนี่ยทิวเนื้อด้านนอกเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยจะเห็นว่าทิวเนื้อไหมตรงเนี้ยนะฮะ ตรงนอกแขนเนี่ยจะเป็นทิวลงมาตลอดเลยนะฮะ จะเป็นทิวเนื้อเกิน พอก ลำแขนมาเลยนะฮะนะฮะ เหมือนกับว่าเขาไม่ได้เซาะล่องแขนนะฮะไม่ได้ล็อกเซาะล่องแขนด้านนอกนะครับ ครับและที่สำคัญนะครับจุดจ่ายตังของพิมพ์นี้นะครับ ก็ให้สังเกตตรงนี้เลยครับนะฮะ จะเห็นจุดเล็กๆนะครับจุดเล็กๆนะฮะจุดหนึ่ง เดี๋ยวจะซูมให้ดู นะครับ จุดเล็กนะเล็กมากเลยนะครับเล็กมากเลยจะอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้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 ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะ จะมีจุดเล็กๆอยู่ตรงเนี้ยเม็ดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะซูมมาดูไม่รู้เห็นป่ะนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ เศียรโต A เศียรโต B เนี่ยต้องมีนะฮะ ต้องมีนะครับนะมีจุดให้เห็นนะครับ นะมีจุดให้เห็นนะฮะเดี๋ยว ผมก็พยายามปรับแสง นะครับให้เห็น นะฮะ ว่ามีจริงๆนะฮะเนี่ยจะมีจุดอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยนะจะมีจุดจุดหนึ่งนะครับเนี่ยจุดจ่ายตังค์เลยนะครับ นะถ้าไม่มีจุดเนี้ยนะก็ นะบางเซียนเขาไม่จ่ายตังค์กันเลยนะครับเนี่ยต้องมีจุดตรงนี้จุดเล็กๆนะครับเล็กมากเลยนะฮะต้องมีนะครับ แล้วก็ สังเกตนะครับร่องแขนของพระนะครับ ร่องแขนของพระนะจะ เหมือนกับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ด้านนี้ก็จะสูงนะด้านนี้ก็จะต่ำนะครับ นะ เนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้นะครับจะมีจุดเล็กๆอยู่จุดหนึ่งเม็ดหนึ่งนะเม็ดเล็กๆนะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างในเลยนะฮะ สังเกต อกพระก็เหมือนกันนะครับที่อกกระบอกนะฮะเนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะครับ เส้นแซมตรงนี้นะฮะ แล้วก็ด้านล่างก็ดูตรงนี้นะครับนะจะต้องมีรอยเว้าเข้ามาอยู่ตรง ใต้ฐานนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ จะต้อง มีรอยเว้าอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ นะ100 ปีจะต้องมีนะฮะบางพิมพ์นะครับ แล้วก็ไข่ปลานะครับ ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่เป็นพิมพ์ เศียรโตงบีนะฮะสังเกตนะ จะ มาหยัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงตรงนี้นะฮะ จะเห็นว่าเนื้อเกินอยู่ด้านนอกเห็นไหมฮะเนื้อเกิน ครับเหมือนกับการซ่อนร่องไม่ดีนะก็ซ่อนร่องไม่สวยนะครับ ก็จะมาตรงนี้นี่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 นะฮะแล้วก็จะมี รอยอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ที่มีส่วนเกินด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยนะฮะจะมีส่วนเกินนิดนึง นะครับตรงเนี้ยจะมีเนื้อเกินตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็จากเนื้อเกินตรงนี้เสร็จปั๊บนะฮะ ซุ้มครอบแก้วเราก็จะโค้งออกนะฮะโค้งออกแล้วเราก็จะมาเข้าตรงนี้ นะครับดูทิวเนี้ยรู้เลยครับว่า เหมือนกับก็บอกเขาแบ่งเขตประเทศว่างั้นเถอะนะฮะเส้นสันปันน้ำจะขึ้นมาปื๊บแบบนี้เลยนะครับขึ้นมาแบบนี้นะเฉียงมาทางนี้นะครับ นะเฉียงมาทางนี้นะครับ แล้วก็เศียรท่านนะครับก็จะ ตรงไปนะฮะเหมือนกับทะลุนะครับ ด้านนี้นะฮะก็จะดูเหมือนว่ามันจะลึกนิดหนึ่งนะครับ ลึกนะฮะด้านนี้จะลึกกว่าด้านนี้นะครับ เนี่ยสังเกตดูให้ดีนะครับพระ100 ปีเป็นพระที่ค่อนข้างจะดูยากนะฮะบางคนนี้ไม่หยิบเลยนะฮะ เพราะว่าดูไม่เป็นนะครับดูไม่เป็นแล้วก็ ไม่รู้ตำหนินะครับเพราะว่าเราไม่ศึกษานะฮะเนี่ยถ้ามองด้านข้างนะจะเห็นรอยตัดนะครับ รอยตัดด้านนอกเนี่ยนะฮะชัดเจนมากนะครับชัดเจนนะฮะแล้วก็มีมวลสารแอบฝังอยู่นะครับ แอบฝังอยู่นะฮะมีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมจะมองยังไงให้ท่านได้ฟังให้เห็นชัดๆนะ เนี่ยนะฮะ ครับ เนี่ยถ้าเรามองแล้วตรงนี้จะสูง นะแต่ก็ไม่ใช่จุดที่เขาเข้ามาสังเกตกันนะฮะ เขาสังเกตกันจริงๆก็จะดูที่ การโค้งของ ซุ้มครอบแก้วนะฮะตรงนี้ก็จะมีการ ตรงนะครับตรงนี้ก็จะหนาใหญ่นะฮะหนาใหญ่เพราะด้านนอกเนี่ยจะเยอะนะฮะถ้าเรากลับหัวแล้วจะดูเหมือนว่า จะนูนด้านในนะ เนี่ยถ้าเรากลับหัวดูนะครับ เหมือนกับจะนูนด้านในนะฮะถ้าเรามาดูด้านนอกนะครับดูด้านนอกเนี่ยนะฮะ เหมือนกับว่ามันจะนูนด้านนอกเนาะ ด้านในก็จะนูนนิดๆนะครับด้านในก็จะสูง นะฮะ เนี่ยด้านในจะสูงเห็นไหมนะครับ นะ แต่ด้านนอกจะนูนเห็นไหมนะฮะมีการ มาทางนี้นะครับแล้วก็มาติดตรงนี้แล้วก็ลงมานี่นะฮะแล้วก็มาหยักตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงมานี่นะครับ ตรงมานี่แล้วก็ลงค่อยลงมานี่นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีเส้นนะครับมีเส้นขึ้นมาตรงนี้นะฮะมีเส้น เหมือนกับเป็นเส้นเกินนะ ตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้เห็นไหม จะเห็นทิว คล้ายฝั่งเนี้ยนะฝั่งนี้จะโค้งออกเห็นไหม ฝั่งนี้จะโค้งออกนะครับแต่ฝั่งนี้ก็จะเหมือนคล้ายๆกับสองเส้นนะฮะมีเพราะบางองค์นะ บางองค์ก็ อาจจะไม่ตรงนะครับแต่ว่าปื้นตรงนี้ต้องมีนะฮะ ปื้นตรงนี้ต้องมีเนี่ยปื้นตรงนี้ต้องมีนะครับแล้วก็ตรงนี้ต้องมีนะฮะตรงนี้ต้องมีนะครับแล้วก็ตรงนี้ต้องมีนะฮะจุดตรงนี้ต้องมีด้วยนะครับ แล้วก็เส้น ใต้ฐานเนี่ยยิ่งชัดยิ่งดีนะครับเส้นแซมตรงนี้นะยิ่งชัดยิ่งสวยงามมากๆนะครับราคานี้จะสูงมากเลยนะฮะบางองค์นี่แขน ด้านซ้ายพระนะครับ ก็จะ ตรงลงมานะครับเนี่ยตรงนี้นะครับบางองค์นี่พิมพ์ออกมานี่เกือบขาดเลยนะฮะ เกือบขาดเลยนะแล้วก็มีรอยตรงนี้นะบางองค์นี่เห็นชัดเจนมาก นะครับ เนื่องจากไม่ทราบว่ารีบทำหรือเปล่านะ แล้วก็สังเกตฐานสิงห์นะ ด้านนี้นะจะออกสูงแล้วก็ใหญ่กว่าด้านนี้ นะครับส่วนมากจะเจอนะครับว่าขาสิงห์ด้านนี้นะครับจะใหญ่นะฮะถ้าเรามอง เนี่ยมองแล้วด้านนี้จะใหญ่กว่าด้านนี้ นะครับขาสิงห์เนี่ยจำไว้นะฮะ ครับ ถ้าหากว่าท่านเห็น100 ปีวันหลังแล้วท่านจะได้จำได้นะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะตายางนะครับดูเหมือนว่าเขาทาด้วย สีผึ้งนะครับบางองค์นี่เห็นสีผึ้งเนี่ยนะครับเต็มหลังเลยนะฮะขี้ผึ้งนะครับพอทาขี้ผึ้งแต่ก็เอาผ้าออกมานะฮะแล้วก็ปั๊มตายางเนี่ยทำให้ตายางเนี่ยไม่สามารถจะจับขี้ผึ้งได้นะครับดังนั้นตายางก็เกิดการหดตัวนะครับทำให้ ตายางเนี่ยนะครับเกิดการหดของหมึกนะครับมาเป็นจุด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 นะครับแล้วก็สังเกตรอยตัดด้านข้างนะครับแล้วก็มวลสาร พระสมเด็จที่เข้ามาผสมกันนะครับ องค์พระนะถ้า โดยรอบแล้วดูเหมือนว่าจะ7 เซน 7.7.8 เนี่ยประมาณนี้นะฮะ ถ้าวัดดูนะครับ ขออภัยฮะประมาณ3จุดกว่าๆนะฮะ 3.7 อะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้าเราวัดจาก นะเสมอด้านโน้นนะฮะแต่เสมอนั้นนะฮะ วัดแล้วเนี่ยก็จะได้ประมาณ 3.7 กว่าๆนะเกือบ 3.8 นะฮะประมาณเนี้ยนะครับเนี่ย นะฮะ 3.7 กว่าๆเกือบ 3.8 นะครับ องค์พระนะถ้าดูให้ดีๆนะครับว่าองค์พระในด้านล่างจะใหญ่กว่าองค์ด้านบนนะครับ ด้านล่างนี่จะใหญ่กว่าด้านบนนิดหนึ่งนะฮะ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้วันหลังผมจะ นำมาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ เราได้วาดรูปหรือว่าสเก็ต แบบ ที่ถูกต้องออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะนำมาให้ท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งว่าซุ้มนะการคดเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ ไปแนวทางไหน นะฮะเราจะสังเกตยังไงนะให้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ งั้นคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับขอทุกท่านนะครับโชคดีนะฮะได้พบกับสมเด็จ100 ปีที่แท้ๆนะฮะแล้วก็ ขอให้โชคดีนะครับกับการสะสมพระด้วยนะครับผมเอกแม่สายนะฮะแล้วก็ Amulet MS นะครับต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ